ต่อไปหมายเลข แปดสิบห้า ครับ ทักษ์ครินทร์ ศรีอุรามครับ อูรุงหนวด อะไรดี เก้า Progress Max อี ซี ยู เอกไซ
เพื่อนผมเอง
อันนี้ เก้าจุดหนึ่งหนึ่งแปด ในรันที่หนึ่งครับ เข้ารอบไปแล้ว
เพื่อนผมเองเมื่อก่อนเซฟิโลไฟท้ายสกายไลน์
เข้ารอบแล้ว
จี ที เอส สามสอง
อ๋อ โอเค
อ่า
จำได้
เมื่อก่อนตัวตึงอยู่แก๊งอาจารย์หยีลมเดียว
ครับ
พวกคณะเนี่ยพวกแบบพวกตีนเทพ
อ่า
พวกกอคันเร่งละเอียดเป็นเม็ดกรวดทราย
นักแข่ง เอฟ วัน เลยนะ
หวานเจี๊ยบไหม กอเสียงหวานไหม
ดี
อ่า
ไม่ได้ล้นไปนะ
แปดเก้าสามหกเลยครับ
โอ้โห มาเว้ย มาเว้ย
นี่แหละมันต้องแบบนี้ครับ
ครับ
แก๊งนี้เขาต้องขับแบบนี้ เนียนๆนุ่มๆค่อยๆลิน
แปดจุดเก้าสามหก ตอนนี้